ครับมาเที่ยวกันกับ PCX Club Southern Thailand นะครับเป็น วันนี้เราไปดูโลมาสีชมพูกันนะครับตอนนี้กำลังล่องเรืออยู่กลางทะเล ริมหาดขนอมนะครับ เมื่อคืนเราพักกันที่หาดแขวงเครานะครับโรงแรม นีด้าร็อก นะครับเมากันปลิ้น ก็ภาพข้างหน้านะครับเป็นเกาะ แล้วก็แหลมประทับนะครับที่ ขึ้นชื่อว่าเป็นจุดที่โลมาขึ้นมา ค่อนข้างเยอะ เสียงไม่ค่อยมีนะครับเมื่อคืนเราจัดหนักไปหน่อย ครับตอนนี้เรามุ่งหน้าไปยังจุดที่จะไปชมโลมานะครับ ออกนั่งเรือมาประมาณ30นาทีจากที่พัก ก็ไม่ไกลมากนะครับวันนี้คลื่นลมสงบดีนะครับเมฆฝนก็ไม่ค่อยมีเยอะ เมื่อวานตกไปเยอะเลย อากาศดีครับวันนี้อากาศดี เสียดายนะครับเพื่อนๆไม่ได้มากัน ก็ถ่ายรูปเก็บเป็นภาพความทรงจำนะครับกลับไปให้เพื่อนๆได้ดูกัน หลังจากที่เสร็จสิ้นคลิปนี้คงจะได้ไปลง YouTube ให้นะครับก็ เบื้องหน้านะครับเป็นน่าจะเป็นแหลมประทับนะครับ ก็ถ้าขับมอเตอร์ไซค์ออกไปกับเจ้า PCX เนี่ยก็จะประมาณ30นาทีนะครับจากที่พักเหมือนกัน จากแหลมประทับเนี่ยสามารถขับทะลุไปถึงตัวอำเภอเมืองดอนสักนะครับก็ไม่ไกลมาก ครับก็จะมีเรือชาวประมงนะครับมา หาปลานะครับ วันนี้เรามาหลายชีวิตนะครับ มีทั้งน้องเอส พี่ตรีนะครับ อาเจ น้องปุ่นน้องอาร์ม น้องติ่งและน้องหมู นะครับนั่งกันหน้าแป้นแลน เดี๋ยวคงจะได้ไปดูกันในคลิปนะครับว่าแต่ละคนแป้นแลนยังไงรื่นเริงเฮฮาสุขสันต์ แล้วครับ ถ้าเราดูไปไกลๆนะครับก็จะเป็น ภูเขาค่อนข้าง ขึ้นกันสลับซับซ้อนทีเดียวนะครับ อำเภอขนอมนี่ขึ้นชื่อในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะหาดในเพลา นะครับ ชายหาดทะเลสวยๆหาดทรายงามๆนะครับ สภาพแต่ละคนหลังจากผ่านศึกเมื่อคืนมาแล้วเนี่ยดูไม่เจอนะครับโดยเฉพาะน้องเอสพี่ตีนะครับ ดูกันไม่เจอเลยทีเดียว เอส กำลังถ่ายวิดีโออยู่
ครับ
เอสจับแล้วก็ส่งถ่ายแล้วส่งต่อไปหน่อย
ต้องพูดความในใจไหม
อย่าไปแตะหน้าจอมัน ถ่ายอยู่
โอเคยัง
จับอย่างนี้เลย
ต้องพูดความในใจไหม
พูดอะไรก็ได้
ฝากถึงบอล นั่งเรือด้วยทริปนี้ เอาเจ๊
นี้กำลังจะไป ดูปลาโลมาแล้วก็ไหว้พระ ต่อ
วิดีโอ
วิดีโอ
พูดความในใจได้ คิดถึงทุกคน
เอ๊ะ
สนุกมากครับ
เดี๋ยว ก็ นานแล้วครับนั่งเรือ ยังไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย คุณสิงห์ว่าไงครับ
ก็ต้องรอดูต่อไป
ครับผม จะลองดูฝั่งนู้นไหมครับว่าเขาอยู่กันยังไง ที่เห็นชูนิ้วเมื่อกี้เจ้าของมือถือนะครับ ได้ข่าวว่ามือถือรุ่นนี้ ทนน้ำ ว่าจะจุ่มลงน้ำแต่เกรงใจเขาอยู่
จะดีใจหรือเสียใจ เกิดเหตุการณ์นี้เกิดดีใจ
โอ้ยมุมแถวนู้นสวยมากเลยครับ สุดๆมีมิติสุด
ครับสำหรับสมาชิกที่ยังไม่ได้มานะครับทริปหน้าตรังกระบี่สตูลห้ามพลาดนะครับสนุกมากจริงๆนายกรับประกันนะครับจัดทริปให้คุ้มค่าสนุกไปกับเรา PCI Club Southern แล้วเจอกันครับ เอาเฮหน่อย PCI Club Southern ครับที่กำลังเห็นนะครับเป็นน่าจะเป็นเกาะพับผ้านะครับจะเห็น ชั้นหินแยกเป็นชั้นๆนะครับ ถ้าถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเดาๆไปก็ น่าจะเกิดสมัยที่แถวนี้น่าจะมีภูเขาไฟสักอย่างเนี่ย นะครับแล้วก็ เมื่อเจอ ความเย็น จากอากาศหรือ มันก็จะเย็นตัวลงนะครับแล้วก็เย็นแล้วกลายเป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นมาเดาเอานะครับอย่าเชื่อ นายกก็มั่วไปได้ทุกวันแล้วครับ
เอาไปใกล้รถ
ครับขณะนี้เรามาถึง เกาะที่มีน้ำจืดนะครับน้ำจืดกลางทะเล แห่งเดียวมั้งครับในโลกนี้ มีที่ขนอมครับมากับ PCX Club Southern
ฮะ เจอแต่ปลาว่านนะมึง ไม่เจอโลมาเตี้ย อันนั้นเลย
เอาสมาชิก
ลากไป เย่
ยังวิดีโอไม่ต้องเย่
โอ้ เอ้ยเขาทิ้งซะมั้งเราทิ้งไหม ไอ้ยะ ไอ้กันเลยนะ
หมูฝากอะไรถึงบอลมั่ง
เสียใจด้วยที่ไม่ได้มาเที่ยว เออ
ตอนนี้คาดว่าบอลน่าจะเดินเวียนบ่อน้ำเสียอยู่นะครับ หลังจากดูวิดีโอชุดนี้แล้วน่าจะม้วนหน้าลงไปเลย
กระโดดลง
บ่อน้ำเสีย เราจะทับถมให้ถึงที่สุดนะครับบอล
ขึ้นตาเรือเร็ว
เราเป็นเรือลำเดียวนะครับที่ไม่มีชูชีพ พอเรามีชูชีพส่วนตัว
เราพกมา
เราจะไม่จมนะครับลงน้ำ
ลงได้เลยใช่ไหม
นี่พี่ตรีนะครับ พี่ตรีมานี่น้ำยังไม่อาบนะครับ
อาบทำไม
อาบทำไม
พี่ก็เปียก คุณมีชุดเดียวค่ะ
ไม่เลิกอย่างที่คิด
เฮ้ยโชว์เสื้อเขาหน่อยแล้ว เฮ้ ถอดเสื้อให้เขาเลย
เป็นตัวอย่างตัว
นี่ครับ ไม่ปฏิบัติตามกฎคลับนะครับไม่ใส่เสื้อ
พอดีเสื้อ
ถอด นี่ครับเอ้ย
ครับผม
นี่ครับเสื้อสวยๆมากับ PCX Club Southern
ไม่ลงเหรอครับนายก
ลงครับแป๊บหนึ่ง ครับใครชิมน้ำนะจืดไหมครับน้ำจืดไหมครับ
จืดครับ
น้ำในขวดนะครับ มาถึงนี่แล้วไม่กิน
ขวดยังมีรสชาติครับอันนั้นจืดสนิทเลยครับ
กินน้ำ
เก๊กซิมร้องอีกแล้วครับ
เก๊กซิมร้องครับ
ข้างบนคืออะไร
มีหลวงปู่ทวดอยู่
นะครับ มีคนกำลังระลึกชาตินะครับ ชาติที่แล้วเป็นลิง เดี๋ยวค่อยลงมากินเลย
เดี๋ยวน้ำมันก็กินอีกแหละ
ตรง
เก็บหลักฐาน
ลองหยิบดูมานะ
ใครกินน้ำเปล่าอีกเดี๋ยวจะได้ผัดให้พี่บอล
เอาไปเผื่อมันนะ
เออใส่ขวดไปเผื่อหน่อยขวดเปล่าเมื่อกี้เป็นไง
นี่มีคน
พี่ฝนไปแล้ว
ให้เจ๊ใส่ไป
เดี๋ยวเททิ้ง กินน้ำ เททิ้งนะพี่ไก่กินน้ำอีกบ้าง
เอาเลย
อะไรนะไม่ใช่มันคงขึ้นมาจากใต้ดินแหละมีตาน้ำ บ้านะมัน แค่เป็นแอ่งรอน้ำเขาไม่ Amazing เท่าไหร่มั้ง
ที่บ้านไม่มีนะครับหมูเอากลับไปบ้านด้วย
กลับบ้านก่อน
สัมภาษณ์นะครับ
ครับ ว่าไงครับ
ไม่ครับบ่อน้ำเสียกินดีไหม
มีคนถามว่า
นิพนธ์
มีคนถามว่า
บอกแล้ว
พูดถึงทำไม
ถามว่า
เราแคนดูน้ำจืดได้แล้ว
ขณะนี้นะครับเราเกาะช้าง
เข็มนิ้วตัวเองอะผมว่า
ครับเส้นทางวิบากนะครับตอนนี้เรากำลังขึ้นไปด้านบน เราจะเห็นปลาวาฬนะครับเห็นตูดหมูเต็มๆไม่เน้นเส้นทางนะดูตูด อวบๆนะ เอาหันหน้ามาหน่อย ฝนหันหน้า
มองใหม่เนี่ยมันเบลอ
บ่อน้ำจืดกลางทะเล
เขาเรียกเกาะนุ้ยนะครับเกาะนุ้ย Pool Fresh Water Marine ให้เสียงภาษาอังกฤษโดยนายก
ว้าว พี่ถ่ายรูปบ้างดิถ่าย
ไม่ถ่ายรูปถ่ายกล้องนั้นล่ะ
ก็พี่ถ่ายหน่อยดินะถ่ายเนี่ย เดินได้ปะเนี่ย
ก็ระยะทางไม่ได้ไกลมากนะครับกำลังเดินขึ้นบันไดกัน นำโดยเจนะครับ สมาชิกเราจะเข้าหาพระไม่ได้นะครับเนื่องจากร้อน ต้องยืนอยู่ข้างล่าง ให้มุมนี้เท่วะเฮ้ย
ขึ้นมาขู่
เอาแล้วฝากอะไรให้คนไม่ได้มาหน่อยนะ
จะบอกว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณใช้ weight training กับ boxing training มาคุณคิดว่าคุณจะผอมคุณลองมาขึ้นที่นี่ดีกว่า สุดยอดฮะ เหนื่อยครับขนาดไม่กี่ขั้นนะเนี่ย เชิญคนต่อไปเลยครับ
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยฮะ
เฉยๆวะ
แฮงอะ ไอเหนื่อยมันไม่เท่าไหร่ไอแฮงเนี่ย
เนี่ยไม่เท่าไหร่มันแห้ง
มันหนัก
จะอ้วก
เอ้าชันเพน
ต้องเคาะกันเบาๆ ผมบลูทูธขึ้นไปแล้วกันรู้สึกคนเยอะเหลือเกิน
ตอนนี้ ท่าน Google ก็ได้ไว้ส่ง Wi-Fi ไปให้หลวงปู่ทวดแล้วนะครับเนื่องจากขึ้นไปไม่ได้
ใช่ครับ ขึ้นไม่ไหวแล้วครับเต็มที่เลย
ได้ส่ง Wi-Fi ไปแล้ว โอ้โห
โอ้โหเขามีทางให้เดินไม่เดินด้วย ไก่เชิญเลย
นี่คือโฉมหน้าน้องอาร์มนะครับผู้สังหารหมา
โมโหหมาขับรถชนเลยครับ
ขับรถชนหมานะครับ ปรากฏว่าหมาไม่เป็นไรนะครับ แต่เข้าลายทั้งตัวโชว์แผลนะ
โอเค
นี่ครับ
โอ้โห โอ้ยนี่หนัก
ทำให้เห็นไขมันขาวๆนะครับ
แต่ดูเกินข้างหลังนะ
อันนี้ไปลบรอยสักมาใช่ไหมเนี่ยปกติสัก
หล่อนะครับตัวจริงล้อหล่อ
จริงเหรอ
มดแดงลงมดแดงกัดขากัดเข่า
แต่ Google หล่อกว่านะครับ
แล้ว
ว่ายังคะพี่ไก่
ไม่แล้วส่งบลูทูธแล้ว
ไม่รู้
พี่ไก่ต้องขึ้นไปเพราะว่าเจเรียก
ใช่คนเต็มอยู่เลย
ไปขึ้นไปเบียดเลย